ข้อดีของ Garcinia ทำได้แค่ลดน้ำหนักจริงไหม ทำไมสารสกัด Garcinia ถึงช่วยในเรื่องของคุมหิว เร่งเผาผลาญ นอกจากนี้ยังมีอย่างอื่นอีกไหม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Garcinia ให้มากยิ่งขึ้นกันค่ะ หนึ่ง ช่วยย่อยอาหาร ใน Garcinia นะคะจะมีสารสำคัญก็คือ hydroxycitric acid ค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ เมื่อกรดตัวนี้สัมผัสกับผนังของกระเพาะอาหารเรา ก็จะช่วยย่อยอาหารให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงช่วยลดอาการท้องอืดและก็แน่นท้องได้อีกด้วยค่ะ สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เปรียบเสมือนกับเกราะป้องกันของเซลล์ค่ะ ช่วยทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้น รวมถึงช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ สาม ช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมอง hydroxycitric acid ใน Garcinia นะคะ จะช่วยเพิ่มระดับสารเซโรโทนินในสมองของเรา ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกสงบ นอนหลับได้สบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าครบทั้งเรื่องหุ่นและเรื่องสุขภาพ รวมถึงเราสามารถทาน Garcinia ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เพราะว่า Garcinia เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ดังนั้นสบายใจปลอดภัยหายห่วงค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ